เข้าล่างแล้ว
Baila, me, ay, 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 ay. Baila, mi cocotán, brinca como Tarzán, me encaramo arriba de ti, te como un flan, la bola se me un plan, claro que se me un plan, no te estás.
ช่วงเวลาที่ฉันติดอยู่ในอดีตแล้วก็ปัจจุบัน มันก็อาจจะเหมือนบาดแผลที่ถูกเปิดทิ้งไว้
แต่อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นแล้วนี่
ฉันก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วล่ะค่ะ ฉันอยากให้คุณเก็บสร้อยเส้นนี้ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ถ้าหากว่าฉันต้องจากโลกนี้ไปจริงๆ คิดถึงฉันบ้างนะคะ
ไม่เคยจะนึกฝัน ว่ามันจะเป็นจริง เพราะเราช่างไกลช่าง
ปางเสน่หา คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง
Just me, or does anybody feel the way that I feel? They're just not being real.